สวัสดีครับพบกับผมนิลื้อได้ซ่อมไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมเองก็ไปเห็นช่องอื่นๆนะครับเขาทำเรือบังคับหางเดียวเป็นมอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์นะครับหรือมอเตอร์เครื่องบินบังคับนั่นเองนะ ผมเองก็อยากจะทำบ้างแต่ด้วยสมัยก่อนผมเองศักยภาพผมยังมีไม่ถึงนะครับก็ยังทำเรือบังคับไม่เป็นแต่ตอนนี้ผมพอมีแล้วผมพอจะทำเป็นแล้วผมก็เลยทำเลยครับแล้วก็เลยได้ทำให้ทุกคนได้เห็นได้ชมด้วยนะครับว่ามันจะวิ่ง ได้แรงแค่ไหนและเร็วแค่ไหนนะครับก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงจะไม่พูดช้านะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ตรงนี้ผมก็จะใช้หนวดกุ้งนะครับหรือเสา อากาศของโทรทัศน์สมัยก่อนนะครับนี่เราก็จะเริ่มจากการเจาะรูเลยครับ
Infinite power, infinite, infinite power, power, power.
จากนั้นเราก็จะใส่เสาอากาศโทรทัศน์ลงไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้องหางของใบจักรนะครับเราต้องมีนะไม่งั้นน้ำเข้า จากนั้นก็จะใช้จำปาหรือยอยนะครับเพื่อต่อกับมอเตอร์นั่นเองและใบพัด เมื่อขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเริ่มล็อกหางเลยนะครับอืมก็จะวางมอเตอร์ติดไว้กับตัวเรือครับแล้วก็จะเริ่มใส่ใบจักรลงไปเลยนะครับอืมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เริ่มไขน็อตล็อกให้อยู่เลยนะครับล็อกให้ดีเลยเพราะว่าเรือนี้มีแรงเหวี่ยงเยอะนะครับอืมเราก็ต้องขันน็อตให้แน่นเลยครับ ทุกจุดเลยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะใช้กาวร้อนนะครับหยอดไปที่บ้องหางเรือเลยนะครับกันบ้องหางเรือหลุดหยอดลงไปเลยครับหยอดลงไปเยอะๆ จากนั้นเราจะตัดไม้นะครับให้พอดีกับท้ายเรือเราเลยเรือนี้ก็เป็นเรือลำเก่าผมนะครับ ก็ไปหาซากเรือเก่าๆมาทำนะครับนี่ และเราก็จะหยอดกาวครับ ตรงนี้ผมจะใช้ใบมีดโกนนะครับหรือใบคัตเตอร์นั่นเองทำเป็นหางเสือนะครับหางเสือก็คือตัวที่ทำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นั่นเองนะครับเราก็จะไปเชื่อมไปบัดกรีติดเลยครับนี่เราก็จะได้หางเสือออกมาแล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ผมก็จะทำเน้นแบบง่ายๆนะครับหางเสือผมก็จะทำจากไม้นั่นเองไม้บานซ่านะฮะแล้วก็หยอดกาวล็อกเลยครับทำแบบง่ายๆเลยครับนะฮะ เมื่อหยอดกาวแน่นดีแล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดระดับหางเสือเลยครับอืมเมื่อของผมนี่หางเสือมันยาวเกินไปนะครับผมก็จำเป็นต้องตัดทิ้งออกนิดนึงแน่
You, you're gonna break my heart.
ตรงนี้ผมก็จะเริ่มวางชุดไฟแล้วนะครับกับตัวควบคุมมอเตอร์ให้เร่งเบาเร่งแรงได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนั้นเองครับเราก็จะติดชุดไฟลงไปเลยแน่นๆเลยนะครับ เมื่อติดแน่นดีแล้วเราก็จะเอาลวดคันชักเนี่ยแหย่ไปที่หางเสือนะครับอืมตัวนี้ก็จะทำให้เรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ครับแล้วก็ไปหยอดกาวกับเซอร์โวครับแตะกับข้างเรือตรงนี้ก็จะบังคับเรือได้แล้วครับอืมใกล้เสร็จแล้วครับ เริ่มต่อไฟบวกเข้าที่มอเตอร์ครับอืมเมื่อต่อเสร็จแล้ว ไฟลบก็ต้องตามมาเหมือนกันครับ ผมอาจจะเชื่อมไม่ค่อยสวยแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอยู่เหมือนกันอืม โปรดติดตามตอนวิ่ง อี พี สองครับไปชม อี พี สองกันเลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อืมเข้าไปชมกันเลยครับไป